สวัสดีครับพี่ๆที่อยู่ชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ ทุกท่านนะครับ ผู้ที่รักใน เสียงดนตรีเสียงเพลงนะครับ วันนี้มีแอมมาใหม่นะครับ เป็น MBA CA1 นะครับ ตัวนี้ เป็นแอมราคาไม่สูงนะครับ ราคาถูกๆนะครับ ราคา 2,000 กว่าบาทเนาะนะครับ ข้างหน้าก็จะมี ช่องระบายอากาศนะครับ ตัวนี้เป็นช่องระบายอากาศ แล้วก็สวิตช์ปิดเปิด ก็จะเป็นแบบเบเกอร์นะครับ สภาพสวยนะครับ ตัวนี้สภาพสวยเลย นะครับ ได้มาเมื่อตอนกลางวันนี้เองนะครับ สภาพทั่วไป งานก็จะเป็นงานดีนะครับ เป็นงานบริษัท นะครับ เป็นของยี่ห้อ MBA ครับ มาดูข้างหลังนะครับ มาชมข้างหลัง ข้างหลังก็จะมี Input นะครับ Input ก็จะมีเป็น XLR นะครับ ของยี่ห้อ Neutrik นะครับ เป็นยี่ห้อ Neutrik นะฮะ แล้วก็จะเป็นแจ็ค phone นะครับ มีทั้ง phone มี XLR นะครับ แล้วก็มีสวิตช์ปรับ parallel ปรับสเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็น ปลั๊กไฟแยกนะครับ ปลั๊กไฟต่างหาก มีพัดลมหนึ่งตัวครับ พัดลมหนึ่งตัว ซึ่งไส้ในยังไม่ได้ดูนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ดูเลยนะครับ เรามาชมพร้อมกันนะครับ แล้วก็มี แจ็คเป็น speakon นะครับ เพื่อจะต่อไปที่ลำโพง แล้วก็มีเป็น ขั้วแบบหมุนเอานะครับ แบบหมุนมีทั้งสองแบบนะครับ หลากหลาย นะครับสำหรับท่านที่ชอบ แอมตัวนี้ผมว่าเหมาะสำหรับขับเสียงกลางนะครับ น่าจะเป็นเสียงกลางแล้วก็เสียงแหลมซะมากกว่า นะครับ สภาพสวยนะครับวันนี้ดู ใกล้นะครับ สภาพสวย นะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมข้างในนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับไส้ในมันเป็นยังไงมันจะสวยขนาดไหนนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ชมเลยนะครับ ว่ามัน เป็นยังไงบ้าง นะครับ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันครับ ครับผมหลังจากที่ถอดแล้วนะครับ เรามาดูกันนะครับ ถึงเวลามาชมไส้ในนะครับ ว้าวไส้ในตัวนี้นะครับ <laughs> อาจจะไปดูไม่ใหญ่มากนะครับ อาจจะดูไม่ใหญ่มาก ตัวนี้ ฝุ่นเยอะเลยนะครับ ตัวนี้เป็นแอมหม้อแปลง กลมนะครับหม้อแปลงเทอรอยนะครับ แปลงเทอรอย นะครับ ลูกประมาณ กำมือหนึ่งนะครับ แล้วก็มี capa เป็น capa สองลูก อยู่ที่เท่าไหร่ละ 10,000ไมโครฟารัดนะครับ 63 โวลต์ มีทรานซิสเตอร์ 1 2 3 4 4 ชุดนะครับ 4 ตัว นะครับ ประมาณ 200-300 นะครับ 200-300 วัตต์ ท่านที่จะไปขับเสียงแหลมนะครับ ตัวนี้เหมาะเลยนะครับ เสียงแหลมเสียงกลาง แบบไม่แรงมากนะครับ นี่ยังเดิมๆอยู่เลยนะครับ เดิมเดิมมากเดิมแบบ ฝุ่นเลยนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นเพจ Speakon มีภาค Input นะครับ มีภาค Input นี่นะครับ ข้างในเครื่องในก็ประมาณนี้ นะครับ สำหรับราคาไม่แพงนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ น่าจะอยู่ที่ 2,500 นะครับ 2,500 บาท นะครับสำหรับแอมยี่ห้อนะครับแอมยี่ห้อ 2,500 บาท ถือว่าถูกนะครับ ถูกมากเลย นะครับ เดี๋ยวจะพาฟังเสียงครับ เสียงจะเป็นยังไง ไปชมกันครับ ครับผมหลังจากที่ชมภายนอกภายในแล้วนะครับ เรามา ฟังเสียงกันนะครับว่าเสียงจะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับเจ้า ตัว MBA CA1 นะครับ เริ่มจากการเปิดเครื่องครับ สวิตช์ โอเค ดีเลย์ตัดนะครับ พร้อมทำงานนะครับ ไฟสวยนะครับ ไฟ power แล้วก็ไฟ active โอ้แรงนะครับ แรงแรงตัวนี้ ถึงแม้ว่าไส้จะดูน้อยไปหน่อยนะครับ แต่ว่าความแรงนี่แรงนะครับ เรามาดูชม channel ที่ 2 นะครับ ย้าย channel แป๊บนึงนะครับ โอเค อ้าว channel ที่ 2 ครับ ครับ สำหรับ channel ที่ 2 ก็ดังนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ทั้ง2 channel เสียงดีนะครับ แล้วก็แรงนะครับตัวนี้ สำหรับขับเสียงกลางขับมอนิเตอร์ขับ ตู้ PS นะครับสำหรับงานเล็กๆนะฮะ ท่านใดที่สนใจจับจองนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ 085 ครับ 01122 แล้วก็ 55 นะครับสำหรับร้านบันเทิงซาวด์นะครับบันเทิงซาวด์แอนด์ไลท์ มหาสารคามนะครับ MBA CA1 นะครับ ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับเพจบันเทิงซาวด์หรือว่า YouTube บันเทิงซาวด์ชาแนลนะครับ มีสินค้ามาอัปเดต ให้ท่านได้เลือกชมเรื่อยๆนะครับ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ